กลับมาอีกหนึ่งคลิปนะคะ แล้วก็อีกหนึ่ง คิว แอนด์ เอ ที่มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆเลย วิธีแก้ไขข้อมูลเครื่องจักรเนี่ย แก้ไขยังไงคะน้องปอน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยพี่ใส่ข้อมูลผิดๆไป อยากจะเข้าไปแก้ไขข้อมูลต่างๆ ต้องเข้าไปที่เมนูไหน ง่ายนิดเดียวค่ะ วันนี้ปอนจะพาทุกคนเนี่ยมาแก้ไขข้อมูลเครื่องจักรกัน อันดับแรกเลยนะ เข้ามาที่หน้าแอปพลิเคชันเสร็จแล้วจะเป็นหน้าตาแบบนี้เหมือนเดิมค่ะ คลิกมุมบนซ้ายมือด้านบนนะคะ แล้วก็กดคำว่าสแกน คิว อาร์ Code สมมุติว่าเครื่องจักรของโรงงานต่างๆเนี่ยมี คิว อาร์ Code เราก็สามารถใช้การสแกน คิว อาร์ Code ตึ๊ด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 แบบนี้ที่เครื่องจักรของพี่ๆทุกคนได้เลย แต่ถ้าไม่มี คิว อาร์ Code ไม่เป็นไรค่ะ เราสามารถจิ้มแถบข้างล่างที่เขียนคำว่าค้นหาได้เลย และพอจิ้มเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มันจะมีแบ่งเป็นหมวดหมู่ต่างๆ ว่าเราจะค้นหาผ่านหมวดหมู่อะไร ไม่ว่าจะเป็นแผนกค้นหาผ่านหมวดหมู่สถานที่ตั้งนะคะ หรือว่าบาร์โค้ดต่างๆ สมมุติว่าปอนจะค้นหาผ่านสถานที่ตั้งแล้วกันเนาะ จิ้มเข้าไปเรียบร้อยนะคะ นี่ก็จะเจอคำว่าโรงงานผลิตแบบนี้นะคะ แล้วก็กดค้นหา มันจะขึ้นเครื่องจักรขึ้นมาเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จิ้มไปที่เครื่องจักรที่เราจะแก้ไขข้อมูลค่ะนะคะ แล้วก็ดูตรงแถบด้านบนค่ะ จะมีคำว่าข้อมูลอยู่นะคะ ก็จิ้มไปได้เลยนะคะ แล้วเราก็กดคำว่าแก้ไขข้อมูลแค่นี้ง่ายๆค่ะ อยากจะแก้ไขข้อมูลตรงไหน แผนกสถานที่เก็บอุปกรณ์ยี่ห้อ ชื่อรุ่นต่างๆนะคะ ก็แก้ไขง่ายๆนิดเดียวค่ะ แล้วก็กดคำว่าบันทึกปุ๊บแบบนี้นะคะ เราก็สามารถแก้ไขข้อมูลเครื่องจักรได้แล้ว ง่ายนิดเดียวเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่อยากจะรู้ข้อมูลต่อข่าวสารดีๆแบบนี้อีก อย่าลืมนะคะ กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งได้เลยนะคะสำหรับ Channel System Store นั่นเองค่ะ เดี๋ยวปอนจะมาตอบคำถาม คิว แอนด์ เอ พี่ๆทุกคนอีกนะคะ